ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการสอนทำอาหาร
ครับ
อาหารที่จะสอนทำในวันนี้ใครก็ตามที่รับประทานมังสวิรัติจะชอบมากเพราะ
ครับ
ครับ
วันนี้เราจะสอนทำต้มจับฉ่าย แต่ต้มจับฉ่ายของเราในวันนี้จะเป็นแบบมังสวิรัติเพราะฉะนั้นน้ำซุปเราไม่ได้มาจากกระดูกหมูหรือจากซี่โครงไก่ แต่มันจะมีสูตรของมันว่าจะทำอย่างไร
ครับ
แต่รับรองและรับประกันได้ว่าอร่อย
ครับ
เพราะว่าร้านที่จะมาสอนวันนี้เป็นร้านครัวป้าพัน
ครับ
ครับ
ร้านครัวป้าพันมีมานานแล้ว และร้านครัวป้าพันนี้ก็ทำอาหารที่แบบว่ามังสวิรัติจริง ๆ
ครับ
แล้วหลงไหลในการทำอาหาร หลงไหลในความดีของอาหาร จึงมีความตั้งใจสูงมาก เพราะฉะนั้นวันนี้สูตรทั้งหมดที่ท่านจะได้รับไปมันมาจากใจและมาจากความรักในการทำอาหารจริง ๆ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอรนุชสิริพลามนกุลร้านครัวป้าพันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ระวังระวัง
สวัสดีครับ
จะให้เรียกสั้นๆว่าแม่ออนหรือแม่นุชดีครับ
สวัสดีครับ
แม่อแม่นุชค่ะ
แม่นุชนะ
แม่นุชนะครับ
ไม่นุชไม่นุช
แม่นุช
ค่ะ
ร้านครัวป้าพันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ใกล้กับสน.หนองจอกค่ะ
สน.หนองจอกอ๋อหมายถึงพอเราตีกันเสร็จเรียบร้อยเราก็
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ตีไม่ต้อง
ไม่ได้ตี
ตั้งใจ
ค่ะ
ทำไมครับคุณต๋อย
อ๋อไม่ตีไม่ตีกันนะครับ อยู่ตรงไหนนะฮะอีกทีนึง
อยู่ใกล้กับสน.หนองจอกค่ะหนองจอกมินบุรีนะคะ
ครับเวลาเราไปปุ๊บพอเห็นสน.ก็จะเห็นร้าน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ติดติดกันเลย
ค่ะใกล้กันค่ะค่ะ
ติดติดกัน ร้านทำมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
25 ปีแล้วค่ะ
25 ปี
ค่ะ
เริ่มมาเป็นมังสวิรัติเต็มที่เต็มสูตรเต็มนี่กี่ปีแล้วครับ
ประมาณ 3 ปีค่ะ
3 ปีทำไมถึงได้เปลี่ยนทุกอย่างเป็นมังสวิรัติหมด
ก็คือแบบว่า ชอบในทางนี้ค่ะคือเราแก่แล้วอะค่ะก็เอาในสิ่งที่ดีๆค่ะเพื่อสุขภาพนะคะ
นี่เห็นไหมฮะ
ครับ
ตั้งใจอย่างนั้นจริงๆนะครับตอนแรกทำมาตั้งแต่ผมยังไม่ขาวเลยนะครับ
ฮะ
นี่พูดจริงๆนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้พูดเป็นสนุกทำตั้งแต่ผมยังไม่ขาวมาเลยพอเสร็จตอนหลังๆพอผมขาวขึ้นขาวขึ้นก็เริ่มมองตัวเองว่าเอ๊ะ
ใช่ค่ะ
เราควรจะทำอะไรนี่จริงๆเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะมันมาจากใจจริงดูกระจกไปแล้วก็มองแล้วก็แบบเราจะต้องทำอะไรที่เป็นประโยชน์ที่เหลือไว้ละเหลือไว้หลังจาก
ใช่ ใช่ค่ะ
เราไปแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่คือความคิดฮะ
ค่ะ
จึงได้เกิดสูตรเด็ดๆดีๆอย่างนี้จะมาสอนท่านผู้ชมกันในวันนี้
ครับ
ชมภาพพร้อมๆกันเลยครับต้มจับฉ่ายครับ
มา
ที่เห็นคือทั้งหมดเลยนะครับนี่คือที่ร้านแล้วก็มีผักต่างๆเริ่มจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ จะล้างผักด้วยน้ำสะอาดค่ะ
ครับ
น้ำสะอาดล้างเสร็จแล้วก็
ครับ
เราก็จะผึ่ง
ล้างทุกชนิดเลยผึ่งไว้
ใช่ค่ะผึ่งให้แห้งค่ะ
แล้วก็
แล้วก็เอามาแช่เอนไซม์ประมาณ20นาทีค่ะ
เอนไซม์นี้มันจะฆ่า
มันจะฆ่าพวกเชื้อโรคพวกตัวพยาธิอะไรที่เกาะอยู่ที่ผักค่ะ
ประมาณ 20นาที
ทำให้ผัก ประมาณ20นาทีค่ะ
ครับ
แล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วถึงได้เอามาหั่นค่ะ
เอามาหั่น
จะมีกะหล่ำปลีหั่นค่ะ
ครับ
หั่นชิ้นหนาค่ะ
เอากะหล่ำ พูดถึงนะถ้าจับฉ่ายไม่มีกะหล่ำปีมันไม่ใช่เลยนะ
จบเลยใช่
ไม่ใช่
มันต้องมีนะและนี่ตามด้วย
ค่ะ หัวไชเท้าค่ะ
หัวไชเท้า
เท้าค่ะหัวไชเท้าเป็นผักแข็งจะเป็นน้ำซุปผักที่อร่อยมากค่ะ
ครับ ครับเอาหัวไชเท้า
ค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะหั่นค่ะ
มานะครับนี่หั่นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะ
แล้วก็
แล้วตั้งโอมจะทำให้มีกลิ่นหอมค่ะ
ใช
ใช่
่ ต้องมีตั้งโหนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
นี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
และนี่เป็นต้นกระเทียมค่ะต้นกระเทียมค่ะ
ต้นกระเทียมนะครับนี่
ครับ
จะทำให้น้ำซุปหอมค่ะ
ใช่
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นผักขมค่ะ
แล้วก็ ผักขม
ผักขมค่ะ
เริ่มจะต่างไปแล้วนะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะจับฉ่ายนี่มีผักขมด้วยนะฮะ
ค่ะ <laughs> ผักขมค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็
ผักขมแล้วก็เป็นคะน้าคะน้าก็มันเป็นผักแข็งเราจะเอาก้านมันนะคะ
ครับ
อ๋อครับ
นะคะ
คะน้านี่ยังไงก็ต้องมีนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
ต้องมีอยู่แล้ว
คะน้าค่ะ
ครับ
นะคะ
โอ้หลายอย่างครับ
คะน้าค่ะ
ครับแล้วก็
แล้วนี่เป็น
กวาง
ผักกวางตุ้งค่ะ
กวางตุ้ง
กวางตุ้งฮะจับฉ่ายไม่มีกวางตุ้งมันเสีย
กวางตุ้ง ทั้ง
ไม่ได้
ทางเลยนะฮะ
ค่ะทั้งต้นทั้งใบเอาหมดค่ะ
ครับและนี่
นี่เป็นดอกคะน้าค่ะต้องหั่นชิ้นใหญ่ๆเพื่อมันใส่ในน้ำแกงแล้วมันจะไม่เละค่ะ
ใช่นะฮะตาม
อ่า ครับ
อันนี้ผักชีผักชีเราเอารากมันค่ะ
ด้วย รากผักชีมาตำ
รากทำเครื่องปรุงค่ะ
ครับ
เครื่องปรุงในที่เราจะผัดนะคะ
รากผักชี
มี พริกไทยค่ะพริกไทยค่ะ
พริกไทย
อืม
กระเทียมค่ะกระเทียมโขลกให้ละเอียดจนไม่รู้ว่า
กระเทียม ครับ
เครื่องปรุงนี่เราใส่อะไรเลยค่ะ
เอาให้ละเอียดเลยกระเทียมนี่กระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนนะครับ
ละเอียด กระเทียมจีนค่ะ ค่ะค่ะใช้เราใช้น้ำมันรำข้าวแล้วผั
ผัด
ดให้หอมเลยค่ะให้หอมค่ะให้หอมค่ะ
เครื่องของเราเอาให้หอม
แล้วก็จะใส่ น้ำซุปนะคะน้ำซุปค่ะ
ใส่น้ำซุปนะครับ
ค่ะน้ำซุปค่ะ
ใส่น้ำซุปลงไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บอย่างดีผัดให้หอมค่ะ
น้ำตาลปี๊บอย่างดี
ผัดให้หอม
ครับ
ค่ะพอน้ำตาลละลาย ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ
ใส่ซีอิ๊วขาว
ค่ะค่ะซีอิ๊วขาว
ครับ
ผัดจนน้ำตาลละลายหมดนะคะ
ครับ น้ำตาลแล้วไม่ละลายน้ำลายไหลแล้วครับ
จนทั่ว <laughs> แล้วก็
มันไม่ไหวแล้วครับครับ
ค่ะ
ผัดไปเรื่อยๆ
เรื่อยค่ะผัดไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ผักที่เราหั่นไว้ทั้งหมดค่ะ
ครับนี่
ยกเว้นหัวไชเท้า นะคะผัดทั้งหมด
เอามาผัดนะครับ
ค่ะผัดให้หอมค่ะหรือเราทำสูตรแบบโบราณค่ะ
โอ้โห โอ้โห
คุณแม่ผัดไม่มองเลยนะอะไรๆก็ใส่
ค่ะ
โอ้โหนี่ผัดนะฮะ
หมดนะ
ค่ะผัดค่ะ
นี่ผัดเลยนะฮะเต็มกระทะเลยอ่ะคุณพี่ขาผัดไปเรื่อยๆเลยเหรอคะ
โอ้ยยังไม่พอใส่อีก ผัดให้มันสลบไปเลย
ใช่ค่ะ ผัดประมาณ10
ผัดจนยังไงคะ
นาทีให้มันแบบมันเข้าค่ะ
อ๋อผัดให้มันสลดเลย
ให้หอมค่ะแล้วก็จะตั้งน้ำซุป
หอม
ฮะ
น้ำซุปเราก็จะมีรากผักชี
แล้วใส่อะไรลงไปก้อนๆเมื่อกี้น้ำตาลกรวดแล้วนี่อะไรฮะ
น้ำตาลกรวดค่ะน้ำตาลกรวดนะคะ
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาวแล้วก็เห็ดหอม
ซีอิ๊วขาว เห็ดหอม
อ๋อมันหอมพวกนี้
ค่ะ
ฮะ
ค่ะใช่แล้วก็หัวไชเท้านะคะ
นี่เอง
หัวไชเท้า
ค่ะมันจะเป็นน้ำซุปที่หอมแล้วก็ออกเป็นความหวานออกจากผักพวกนี้ค่ะ
ต้มนานไหมคะคุณพี่
ก็ถ้าต้มใส่ผักแล้วค่ะเดือดทีแรกก็ตั้งไฟให้ค่อนข้างแรงนิดแล้วก็ปล่อยอ่อนๆให้น้ำมันใสนะคะ
เอาให้เดือดใช่ไหมเอาให้เดือด อ่า อ่าอ่า อ่า
ต้มเคี่ยวไปประมาณ2 ชั่วโมงอะค่ะ2 ชั่วโมงค่ะพอ 2 ชั่วโมงแล้วก็ไฟอ่อนๆให้น้ำซุปนี่ใสเลยค่ะ
2 ชั่วโมง นะครับ ครับ
จับฉ่ายของเรานี่จะผักแข็งนะแต่ไม่เละค่ะ
แล้วนี่อะไรฮะ
ฟองเต้าหู้ค่ะฟองเต้าหู้ค่ะ
ฟองเต้าหู้ใส่ทีหลังสุดนะฮะ
ค่ะ แทนเนื้อสัตว์ค่ะแทนเนื้อสัตว์ค่ะ
อ๋อแทนเนื้อสัตว์
เคี่ยวไปประมาณ2 ชั่วโมง
อีก 2 ชั่วโมงเหรอฮะ
ประมาณ2 ชั่วโมงทั้งหมดนะคะค่ะทั้งหมด
อ๋อทั้งหมดเนี่ย 2 ชั่วโมงประมาณนี่
ค่ะ
โอ้โห
นี่
หน้าตามาแล้ว
ออกมาหน้าตาอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เอาแล้วฮะ
ค่ะ
เอาแล้วฮะชีวิตเริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ชีวิตเริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะ
ค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นต้มจับฉ่ายครับ
ค่ะ <chuckles>
โอ้ย
ของค่ะ
มังสวิรัติ
<unintelligible> ของเราเป็นผักแต่มันจะไม่เละนะคะให้คือเราจะใช้ผักที่แข็งๆ
อ้าว
ครับโอ้โหดูน่ารับ
ค่ะ
ตาย
ประทานมาก
คุณพี่ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ผมเคยนึกว่าต้มจับฉ่ายนี่มันหมูหมูนะครับ
<chuckles>
คุณพี่ทำซะยากเลยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าไม่มีอะไรนะที่ผมจะถามเพิ่มเติมแต่ว่าผมรู้อย่างหนึ่งว่าจริงๆอะความสะอาดที่นี่เนี่ยเขาเน้นมากๆและผักทั้งหมดที่เห็นว่าใส่อะไรลงไปบ้างท่านผู้ชมก็คงจะต้องเปิดดูซ้ำดูย้อนก็คงเห็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ความยุ่งยากตรงไหนไม่เห็นมีเลยสักอย่างเดียว
ครับ แต่หนูจะบอกอย่างเสน่ห์ของอาหารประเภทนี้นะครับ
ครับ
คือยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย
ใช่ค่ะยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย
ใช่ มันเป็นอาหารที่เรียกว่าเอาไว้ในตู้กับข้าวได้ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ <chuckles>
ตลอดเวลาไง
ทำแล้วเก็บไว้ทำแล้วเก็บไว้ได้เลย
ใช่
ค่ะ
ที่บ้านผมตอนที่ผมอยู่ที่ บางเขนอยู่ที่บางเขน ก็มีนี่กินกันนะฮะแหมกลุ้มใจจริงๆเราจะบอกความจริงเราอยู่ฝรั่งเศสก็ยังไงดี
ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ครับเชิญเลยไหมฮะ
ต้อง
ลอง
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
ใส่แล้วเพราะว่าหนูว่ามันไม่มีอะไรที่
แม่อยู่ตรงนี้ก็ได้ไม่
ครับ
ค่ะ
เป็นไร
ครับแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่กัน
เชิญ ค่ะ
อ่า
แต่ว่าผมบอกคำ
อ่า
คุณใช้ช้อนกลางฮะ
ขอนี่นะฮะกำลังหยิบช้อนกลางมาครับ
ครับ อ่า
ครับผมนี่ไม่ได้เลยฮะ
ครับ ก็
ผมเนี่ยวิธีกินไม่เหมือนใครนะฮะผมใส่ข้าวไปอย่างนี้นะท่านผู้ชมก่อนหน่อยนึง
จริงเหรอ
แล้วยังไงครับ
ทานแต่ผักก็อร่อยนะคะ <chuckles>
นะครับ ถูกต้องฮะ
อืม
แล้วผมก็
เอาชิ้นเอาส่วนไหนครับอันนี้เลยขอโทษ
นี่เลยฮะได้เลยฮะอีกนะขอน้ำหน่อยขอน้ำ
ไอ้ น้ำนิดนึงเห็ดหอมหน่อยน้ำอีกนิดนึงน้ำอีกนิดนึง
พอฮะพอโอ้โหนี่ฮะ
โอเค
ผมปรากฏข้าวหายแล้วนะฮะ
อ่ะของคุณ
นี่ฮะผมทานอย่างนี้จริงๆอยู่ที่บ้านนะครับ
ครับ อืม
นี่พี่นวัดชอบมากเลย love เลยอ่ะ
ชอบมากอ่ะชอบชอบมากชอบ
มีประโยชน์กับร่างกายครับ
ใช่ค่ะ
มาก
อร่อยจริงๆครับ
ทานแล้ว
โหยหอม
นี่นะพูดตรงๆนะร้อนๆเลยนะ
ค่ะ
อืม
ร้อนๆเลยนะกินไปต้องเป่าไปบ้างอะไรบ้างมันจะแบบได้รสชาติเต็มที่
อืม
พี่อร่อยจริงๆครับ
อร่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยโดยที่ไม่ต้องใช้เนื้อสัตว์ใดๆ
ผมเพิ่งเคยกินจับฉ่ายไม่มีไก่ไม่มีเป็ดเนี่ย เพิ่งเคยกิน
เป็ดไม่มีอยู่แล้วครับจับฉ่ายอะฮะ มีไก่กับกระดูกหมูก็ว่าไปอย่าง
อ่า
ค่ะ
ฮะหรือไม่กับหมูสามชั้นก็ว่าไปอย่าง
ไม่แต่บ้านเขาทานเป็ดจริงๆครับ
ครับ
นะฮะ จับฉ่ายบ้าอะไรฮะเป็ด
คือของแม่ผมอะครับ อะไรเหลือครับเขาจะใส่หมดเลย
ฝากไปบอกท่านด้วยนะฮะ
ครับว่า
อย่าทำอีก
ให้อยู่เขาใหญ่ไปตลอดกาลเลยฮะ
อย่าทำอีก
นี่คืออาหารอันอร่อยแล้วโอชามากๆแล้วก็ทำง่ายเก็บได้นานเท่าไหร่ครับพี่
ก็ถ้าอยู่ในตู้เย็นก็ได้หลายวันนะคะถ้าเราอุ่นยิ่งอุ่นมันจะยิ่งอร่อยค่ะค่ะ
จนหมดอะครับได้จนหมดอะครับ
หมอเก็บได้จนหมดเลยนะฮะ
โทษนะฮะ
ค่ะ
พอเราเอาข้าวใส่มันจะเปลี่ยนไปอีกเหรอฮะ
โอ้โหคุณต้องทานเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่น
ขออนุญาต
นิดนึงนะไม่ต้องนั่นแหละลองดิ
ประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บข้าวจะอมน้ำแล้วฟ้าบปั๊บ
นี่
ยังไง
เป็นไงอ่ะ แล้วผมไม่ได้พูดเล่นนะจับฉ่ายถ้าคนกินเป็นจริงๆนะฮะ
อร่อย พอมีข้าวแล้ว
ท่านอย่าต้มข้าวให้มันเขาเรียกอย่าหุงข้าวอย่าหุงข้าวหุงข้าวคล้ายๆเหมือนท่านทานกับข้าวแช่
ครับ
ค่ะ
แข็งๆหน่อย
ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะท่านทำ
ค่ะข้าวให้สวยหน่อยค่ะ
ใช่หุงข้าวแบบข้าวแช่แล้วกินกับจับฉ่ายอร่อยสุดๆครับ
ค่ะ
ครับ
มันสร้างความรู้สึกดีๆให้ในหน้าหนาวมันอบอุ่นมีความสุขแล้วก็สบายนะครับ
เชิญ
นะ
เชิญไปทานที่ร้านก็ได้นะคะร้อน
หน้าฝน อุ้ย
นะ
ถ้าพูดอย่างนี้น่าเกลียดจริงๆ
ๆใกล้
เออไปไหม
ไปตอนไหนล่ะ
แล้วบอกว่า
ใกล้ใกล้ๆก็ได้ค่ะ
ร้านนี้เนี่ยรักสุขภาพมากๆดูนะครับผักยังแช่เอนไซม์
ครับ
ใช่
แล้วนี่
อะไรครับ
เห็ดหวาน
เป็นเห็ดค่ะ
ใช่
ขอหยิบนิดนึงครับพี่ออสขอหยิบนิดนึงครับผม
เชิญฮะทำไมฮะ
นี่
นะเขาขายจับฉ่ายกันอยู่
น่าเกลียดจริงๆเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณร้านครัวป้าพันธ์ขอขอบคุณคุณอรนุชนะฮะ
ค่ะละ มี ค่ะรามอินทราซอย2นะคะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
รามอินทรา5ซอย2ครับถ้าไปใกล้ๆก็ไปที่นี่ก็ได้นะคะหนองจอกมันจะไกลไปนิดนึง
อ๋อนี่ขายหลายร้านเลยเหรอ
สองร้านค่ะ
โอเคครับมาพูดเล่นตลกกันเท่านั้นเองนะครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับท่านผู้ชมครับขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับสวัสดี
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อยู่ตรงไหนแม่ร้านนี้มา
ส้มตำเจ๊บุญช่วยหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับถ้าไปหัวหินไม่กินไก่ย่างกับส้มตำปูปลาร้านะครับถือว่าผิดเลยทีเดียว
นี่เลยนะครับ
มันไม่ได้
ปูปลาร้าของคุณ
หอมมาก
นี่หนังไก่นี่มันอร่อยแบบสุดๆเลยเวลาเรากินเข้าไปแป๊บ แกงจืดไข่น้ำครับ เห็นไหม
เฮ้ยไม่ยาก
เสน่ห์อย่างหนึ่งเช่นหมูสับไม่จำเป็นต้องปั้นเป็นลูกกลมๆ
ผมมัน
จุ่มเหมือนข้าวต้มอ่ะมันอร่อยมากคุณผู้ชม
นี่
เหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กเยอะๆเย็นมานะ
ใช่
เอาตักอันนี้เนี่ยป้อนยัดป้อนยัดป้อนยัดดีเลย
เฮ้ย